นับเป็นปรากฏการณ์ภาพยนตร์ถล่มทลายไปแล้วทั่วโลกสำหรับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์วาเลเรียนพลิกจักรวาลที่กำลังเข้าฉายอยู่ในตอนนี้ หลังจากที่ระเบิดความสนุกครบรสจนทำให้สื่อมวลชน นักวิจารณ์ เพจหนัง และเซเลบต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือภาพยนตร์แห่งปีกันเลยทีเดียว
เต็ม10ผมให้10เลยเรื่องนี้หนึ่งในหนังที่ดีที่สุดของปีนี้ก็ว่าได้เลยครับ
ว้าวตรงที่เคมีเขาเข้ากันได้ดีอยากให้เขาเป็นแฟนกันจริงๆ
คาร่าน่ารักมาก
คุณแม่ริฮันน่านี่คือนั่งแบบ <gasps> ชอบมากเซอร์ไพรส์มากๆ
ภาพสวยมากมันตระการตาดูแล้วเพลินมาก
ทุกอย่างแบบ Amazing มากจริงๆ
เพราะไม่ว่าจะเป็นงานภาพ CG เทคนิคพิเศษทำให้เหมือนพาผู้ชมหลุดเข้าไปอีกโลกหนึ่ง เหมือนกับตัวละครในเรื่อง ที่กระแสแรงก็ไม่แพ้กัน ทั้งเคมีที่เข้ากัน และบทบาทแอคชั่นที่ทำให้คู่หูผู้พิทักษ์คู่นี้ กลายเป็นสองนักแสดงที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ ทั้งเดน เดอฮานที่กลายเป็นหนุ่มหล่อขวัญใจคนทั้งโลก และคาร่าเดอลาวีน นักแสดงสาวสุดเท่ที่ใครต่อใคร ต่างยกให้เธอคือนักแสดงหญิงอันดับหนึ่งในเวลานี้ และอีกสองนักแสดงที่ขาดไม่ได้ ในการมาสร้างสีสันให้ภาพยนตร์ จนกลายเป็น Talk of the Town ไปแล้วกับซีนปรากฏตัวของดีว่าอันดับหนึ่งรีฮันน่าที่ทั้งร้อนแรง เป๊ะเวอร์ จนทำให้กระแสโซเชียล ยกให้ซีนของเธอคือไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้ และอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มที่ฮือฮาไม่แพ้กันสำหรับคริสวูที่ความหล่อของเขาทำให้ #Valerian ติดเทรนด์ข้ามวัน จนทำให้ภาพยนตร์ Valerian พลิกจักรวาล กลายเป็นภาพยนตร์อันดับหนึ่งของนาทีนี้ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งแห่งปรากฏการณ์ภาพยนตร์ที่ใครๆก็ยกให้เป็นอันดับหนึ่งของปีนี้ วาเลเรียน พลิกจักรวาล วันนี้ในโรงภาพยนตร์ทั้งระบบปกติและระบบ3มิติ